กินไปไทยหรั่งมากินมาม่ากับยายจ้า <laughs> วันนี้ทำมาม่า กินข้าวนอกบ้านวันนี้ <laughs> กินมาม่า มาม่ายายก็ปรุงมาแล้วนะคะเนี่ย ก่อนจะออกมาข้างนอกเนี่ย มีถั่วงอก กินกับกินแก้มด้วย โอ้ เส้นเส้น เส้นเอ่อ เส้นของเกาหลีค่ะ ยายชอบ อืม เปรี้ยว หืม บรรยากาศดี กินนอกบ้านวะเนี่ย คนวิ่งก็วิ่งไป คนนั่งกินก็กินไป แล้วใส่แต่หมูสับ เอามาปั้นเป็นก้อนๆเหมือนลูกชิ้น วันนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะคะ อากาศข้างนอกเนี่ย แดดออกก็จริงแต่อุณหภูมิ สิบห้า องศาค่ะ ยายถึงใส่เสื้อกันหนาว ถ้าไม่ใส่เนี่ยไม่สบายนะคะ เป็นหวัด เพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ได้ที่ค่ะ แต่แดดนะ แดดเปรี้ยงเลย แต่ แต่ลม แต่ลม ลมเอื่อยๆ วันนี้คนก็จะออกมาทำสวนกันเยอะ เพื่อนบ้านใหญ่ก็ออกมา สองตายายออกมาทำสวนกัน อืม บรรยากาศดีดี <laughs> นั่งดูชมวิวไปด้วย รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหอมกระเทียมเจียว อื้อหือเผ็ด เส้นยายต้มสนุ่มเลย เส้นเอ่อลำยันเหรอคะเขาเรียก อ๋อย มีแรง <laughs> ขยับไม่ได้นะคะ โต๊ะ โต๊ะพลาสติกใหญ่ หือแฟนยายมีปัญหา เพราะว่าไม่รู้มีไอ้โปรแกรมอะไรมาเอาเงินไปทุกเดือนเลย คือจาก iPhone อะ เหมือนถ้าเราไปกดผิดอะไรเงี้ย แล้วเราไปซื้อนู่นซื้อนี่อะ ก็จะมาเก็บเงินทุกเดือน แฟนยายยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามาจากไหน แต่ว่ายายไปกดผิดซื้ออะไรนี่แหละใน ในโปรแกรมอะ สามร้อยกว่าบาทต่อเดือน เจ็ดสิบโครน ยายยังไม่รู้เลยค่ะ หักมาสามเดือนแล้วหักในธนาคาร มีเรือหน่อยๆ อากาศก็เริ่มแห้งแล้ว หน้าร้อนมามีแต่คนเป็นนู่นเป็นนี่ค่ะเป็นภูมิแพ้กัน ยายพูดดังไม่ได้เพื่อนบ้านยายอยู่ ยายอยากย้ายบ้านไปอยู่ป่า ยายจะได้พูดดังๆตะโกนดังๆได้ อืม บรรยากาศ ดูรอบๆ <laughs> ดูฝั่งนี้เนาะ แม่ยายกล้อง <laughs> ขอโทษ เสียงมอเตอร์ไซค์ ฮาร์เลย์มั้ง โอ้ยอิ่ม สวนแดด <laughs> ภาพถึงภาพถึงมืดค่ะเดี๋ยวยายกลับมาใหม่ อือฮึ เอาละค่ะเจอกับยายใหม่นะคะร่ำรวยทุกคนค่ะ อืม